อยากได้อะไรก็ นะจ๊ะ จะทำบุญใส่บาตรอุทิศส่วนกุศลไปให้ อย่าพยาบาทจองเวรฉันต่อไปอีกเลยนะ ที่พ่อของนางส้วมมันยังไม่เคยเห็นจองเวรเราสองคนเลย ฉันกลัว กลัวจริงๆ
เราตายแล้วจะไปไหน บางทีคิดขึ้นมามันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ อ่ะ ก็หรือไม่จริง ถ้าเกิดเราตายไปเนี่ยโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าเราตายเราจะเป็นยังไงเราจะทำอะไรถูกหรือจะมีใครมาคอยแนะนำเราว่านี่ตายไปแล้วนะ มาทางนี้ เล่นอะไรกันเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยเลิกตลกสักทีเถอะนะ เป็นยังไง ได้เรื่องไหม
เฮ้ยพอเหอะ ฉันจะกลัวแล้วว่ะ
นี่ ฉันอุตส่าห์ไปนั่งบิ้วมานะ ได้อะไรมาบ้างไหนเอามาอวดหน่อยสิ
ฟังนี่ดูสิ
ทำไมอ่ะ ฉันกลัวแล้ว พ่อหนังส้วมมันยังไม่เคยมาตามจองเวรเราสองคนเลย พ่อหนังส้วมมันยังไม่เคยมาตามจองเวรเราสองคนเลย
ส้วมเอ้ย ความจริงมาถึงแล้วนะ
อืม ใช่ เอ แต่ว่าไอ้สองคนนั้นมันทำอะไรไว้กับพ่อส้วม ถึงได้กลัววิญญาณเนี่ยมาอาฆาตจองเวรด้วย
เรามีหลักฐานขนาดนี้แล้ว คงไม่ยากเกินไปที่จะไปคาดคั้นความจริงออกมาจากแม่ส้วม
แต่ทางที่ดีที่สุดนะ ก็ควรจะให้ส้วมเนี่ยเขาตัดสินใจด้วยตัวเขาเอง ว่าเขาจะฟังเรื่องต่อไปหรือเปล่า แต่อย่างน้อย เราก็ได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับเขาลุล่วงไปส่วนหนึ่งแล้ว
หนึ่งพี่
พี่รุธ พี่รุธรักเขามากใช่ไหมคะ
หนึ่ง พี่พยายามที่จะรักหนึ่งแล้ว แต่พี่หลอกตัวเองไม่ได้ พี่รักผู้หญิงคนนี้ รักเขามาก มากเท่ากับที่ผู้ชายคนหนึ่งจะสามารถรักผู้หญิงคนหนึ่งได้ พี่ก็ไม่เคยรู้ถึงความรู้สึกของตัวเอง จนกระทั่งถึงวันนี้ ซึ่ง พี่อาจจะสูญเสียเขาไปตลอดกาลเลยก็ได้
ขอบคุณค่ะที่พี่รุธไม่หลอกหนึ่ง ขอบคุณที่พี่รุธซื่อสัตย์ต่อตัวเอง
หนึ่งไม่เกลียดพี่
หนึ่งไม่เกลียดพี่รุธหรอกค่ะ เพราะว่าหนึ่งเองหนึ่งก็รักพี่มาก รักมากพอเท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะรักผู้ชายคนหนึ่งได้เหมือนกัน
ขอบใจมากนะหนึ่ง ส้วม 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 ส้วม
พูดแล้วยังขนลุกไม่หายเลยว่ะมาเห็นเป็นตัวเป็นตนเลยละมึง
จริงเหรอ
แม่
แม่ แม่
อ้อย
พี่อุสาพี่สมสุขพี่น้อยอยู่กันพร้อมหน้าพอดีเลยนะ
มีใครเป็นอะไรหรือเปล่าฮะอ้อย
ทางโรงพยาบาลเขาโทรมาบอกฉันว่านางส้วมมันฟื้นแล้ว
ฮะ ส้วมฟื้นแล้ว
ดีจังเลย
โล่งอกไปทีนะ ขอให้พ้นทุกข์พ้นโศกนะส้วมนะ
ไม่เป็นอะไรแล้วจริงๆนะลูกนะ ไหนลองดูซินี่ยังจำแม่จำพี่ได้ไหมลูก
จำได้สิแม่จำได้ดี ฉันจำไม่มีวันลืมหรอกจ้ะ
แล้วมีใครบอกหรือยังว่าพ่อตายแล้ว
พ่อตาย เป็นอะไรตายอะพี่
ก็ โดนรถคันที่เฉี่ยวเรานั่นแหละชนตาย เอาอย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้เลยนะ ทำใจให้สบายไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวอาการมันจะทรุดไปอีกนะส้มนะ
น้ามีของขวัญมาให้ เก็บไว้ก่อนนะ
จ้ะ เก็บไว้ นี่แล้ว พระเดชไม่ได้มาด้วยเหรอ
พระเดชไปกับสงคราม
ถ้าใครเจอเขาฝากบอกด้วยนะว่า ตลอดเวลาที่ส้วมอยู่โรงพยาบาลสลบอยู่อ่ะ ฝันถึงเขาตลอดเหมือนว่าเขาอยู่ใกล้ๆอ่ะ
เอาหน้าเอาหน้าเอาหน้าพูดมากไปแล้วพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อย
ขอโทษนะคะตอนนี้หมดเวลาเยี่ยมแล้วค่ะ ขอให้มีคนเฝ้าไข้แค่คนเดียวก็พอค่ะ
เดี๋ยวผมอยู่เฝ้าเองดีกว่านะครับ
ไม่ต้องหรอกค่ะ
ทำไมละส้วม คุณรุจเขาอยู่เฝ้าน่ะดีแล้วล่ะ อย่าเรื่องมากนะ
อ่ะฉะนั้นพวกเราก็กลับกันพักผ่อนกันบ้างนะส้วมนะ
สวัสดีครับ
เร็วๆนะ
ไป
ขอบคุณมากขอบคุณนะพี่นะ
ไป
แล้วเจอกัน
ไปเถอะไปเถอะ
ไม่ต้องห่วงนะ
เดี๋ยวแม่จะไปเยี่ยมอีก
นี่ใจคอจะไม่พูดอะไรกับผมบ้างเลยเหรอ
<laughs>
ผมไม่ได้จะมาแก้แค้นอะไรกับคุณนะส้วม คุณอาจจะโกรธหรือว่าอาจจะเกลียดผม มันก็แล้วแต่คุณ ผมขอโทษแล้วกัน ผมก็เป็นผมอย่างนี้แหละ สมควรแล้วล่ะ คือผมเพียงอยากจะบอกคุณว่า สิ่งที่คุณเห็นมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด
แล้วคุณรู้เหรอว่าฉันคิดอะไรตอนนี้ โคตรจะหิวเลย
โอ้โห
น้อยรู้ไหมว่าน้อยน่าทำถูกต้องแล้ว ที่ไม่รับเงินรับทองจากไอ้เสียหะมันเพราะชาวบ้านแถวนี้เนี่ยเขาเชื่อถือน้อยกันมากนะเพราะฉะนั้นน้อยเนี่ยต้องไม่ตกเป็นเครื่องมือของใคร
คือตอนแรกอะนะฉันก็ไม่คิดอะไรเลยจนกระทั่งพี่ทวนมาชี้ทางสว่างให้นี่แหละจ้ะ
เล่นเล่นเล่น อะไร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  เดี๋ยวฉันกลับร้านก่อนก็แล้วกันนะไม่รู้ว่าป่านนี้เนี่ยจะมีลูกค้ามารอหรือเปล่านะพี่น้อยนะ
โชคดี
แล้วเจอกันนะ เจอกัน
น้อยถ้าอย่างนั้นฉันก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะ
อ๋อ ชวนแล้ว พี่ชวนไม่ ขึ้นไปหากาแฟกินสักถ้วยเหรอ
ดูหนังฝรั่งมากไปหรือเปล่า
ก็ไม่รู้สิก็ ที่ใน Movie on Sea เขาก็ชวนกันอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ
โอ้ยแต่พี่ว่าเอาไว้วันหลังดีกว่ามั้ง
ไม่รู้ล่ะก็ถ้าเกิดว่าเสี่ยฮะเข้ามาไหว้วายอะไรฉันอีกนะฉัน ไม่รู้
โอเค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 งั้นกาแฟแก้วเดียวนะ
พี่ตายไปแล้วตายไปแล้วจะมาพยาบาทฉันอีกทำไมอ่ะ ฉันกลัวแล้ว พ่อหนังส้วมมันยังไม่เคยมาตามจองเวรเราสองคนเลย พี่ฉันกลัว กลัวแล้วนะอย่ามาหลอกมาหลอนฉันเลยนะพี่นะ ฉันกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวจริงๆไปซะไปซะตายแล้วก็ไปซะ ทำไมมันไม่รู้จักตายซะบ้างทำไมมันไม่รู้จักตาย
มันจะหนังเหนียวไปถึงไหนกันเนี่ยทำไมอะทำไม ฟ้าส่งสูงมาเกิดแล้วทำไมต้องส่งอีนางเด็กล้างส้นนั่นมาเกิดด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ ยังไงเราจะปล่อยให้มันมีความสุขไปไม่ได้
สงสัยจะรอให้ฟ้าลงโทษมันไม่ได้แล้วล่ะค่ะ คนแบบนี้ขนาดฟ้ายังไม่อยากจะยุ่งกับมันเลย
ใครจะรอฟ้ารอดินก็รอไปเถอะค่ะ แต่ไม่ใช่ดาแน่แน่